สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ ในการแซงหรือเปลี่ยนเลนต้องปลอดภัยและมีมารยาท ข้อใดไม่ใช่มารยาทที่ดีในการขับรถกอไก่ เมื่อแซงรถคันหน้าได้แล้วปาดหน้าชิดซ้ายทันทีขอไข่ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาก่อนแซงทุกครั้งเพื่อให้รถคันหน้ารู้ตัว และระมัดระวังหรือให้ทางกอควาย ไม่แซงในที่คับขันหรือห้ามแซง งองู ถนนยิ่งแคบยิ่งต้องขับช้าๆ และแซงด้วยความระมัดระวัง เฉลยกอไก่ครับ เมื่อแซงรถคันหน้าได้แล้วปาดหน้าชิดซ้ายทันที เมื่อรถที่ขับตามหลังมาให้สัญญาณขอแซง มารยาทที่ดีเพื่อแสดงการตอบรับว่ายินยอมให้แซง คือข้อใดครับกอไก่ ให้สัญญาณไฟฉุกเฉิน ขอไข่ ให้สัญญาณแตร คอควาย ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย งองู ให้สัญญาณไฟสูง เฉลยคอควายครับ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ในขณะที่คุณกำลังขับรถอยู่บนถนนและสังเกตเห็นว่าเบื้องหน้ามีคนกำลังข้ามถนน โดยไม่มีทางม้าลาย ข้อใดถือเป็นวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องกอไก่ ขับรถผ่านไปตามปกติ เนื่องจากการข้ามถนนที่ปลอดภัย ต้องข้ามทางม้าลายเท่านั้น ขอไข่ กระพริบไฟสูงเพื่อเตือนว่าอย่าข้าม แล้วขับผ่านไปโดยเร็วที่สุด คอควาย กดแตรรัวทีๆเตือนว่าอย่าข้ามเพราะอาจจะถูกรถชนได้ งองู ชะลอความเร็วแล้วหยุดให้ข้ามครับ เฉลยงองู ชะลอความเร็วแล้วหยุดให้ข้ามครับ หลังจากประสบอุบัติเหตุและรอดชีวิตมาได้ ข้อใดเป็นแนวคิดที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้ขับรถมีจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกอไก่ นายดีกล่าวว่าเมื่อวานเพิ่งไปสะเดาะเคราะห์ ไม่งั้นคงไม่รอดแน่ ขอไข่ นายเอกล่าวว่า เพราะพระเครื่องที่แขวนคออยู่คุ้มครองปกป้องรักษา คอควาย นางบีกล่าวว่าปีนี้หมอดูทายทักไว้ว่าดวงดีจะทำอะไรก็ไม่มีปัญหา งองู นางซีกล่าวไว้ว่าได้ศึกษาความรู้หลักการขับขี่อย่างปลอดภัยอยู่เสมอ เฉลยงองูครับ นางซีกล่าวไว้ว่าได้ศึกษาความรู้หลักการขับขี่อย่างปลอดภัยอยู่เสมอ ผู้ขับขี่ควรใช้แตรเมื่อใดกอไก่ไล่คนเดินเท้าที่กำลังข้ามทางม้าลายขอไข่เร่งรถคันหน้าให้ขับเร็วขึ้นคอควายป้องกันอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจขึ้นจากรถ งองูทักทายผู้ขับขี่คันอื่นที่รู้จักกัน เฉลยคอควายป้องกันอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจขึ้นจากรถ การกระทำของผู้ขับขี่ข้อใดที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด กอไก่พูดคุยกับคนที่อยู่ข้างๆขอไข่เปิดวิทยุฟังเพลงขอควายร้องเพลงงองูโทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ เฉลยงองูครับโทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ มารยาทในการขับขี่ที่ผู้ขับรถควรกระทำคือข้อใด กอไก่ถมน้ำลายหรือเสมหะลงบนถนนขอไข่สูบบุหรี่และเขี่ยทิ้งก้นบุหรี่ลงบนถนนคอควายหยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย งองูตะโกนด่าผู้ขับขี่คันอื่นที่ทำให้ไม่พอใจ เฉลยคอควายหยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย สำนวนใดที่เตือนใจให้ผู้ขับรถเพื่อให้เกิดความปลอดภัย กอไก่ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายขอไข่กล้าได้กล้าเสียขอควายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ งองูกระต่ายตื่นตูม เฉลยกอไก่ครับความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย การปลูกฝังจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ควรกระทำที่บุคคลในข้อใดมากที่สุดกอไก่บุคคลทุกคนขอไข่คนขับรถเท่านั้นขอควายคนเดินเท้าเท่านั้นงองูผู้โดยสารเท่านั้นครับ เฉลยกอไก่บุคคลทุกคน เมื่อเห็นคนเดินเท้าข้ามถนนผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่บีบแตรไล่ขอไข่ขับผ่านไปได้โดยไม่ต้องหยุดรถคอควายใช้การวัดใจงองูรถต้องหยุดให้คนเดินเท้าผ่านไปก่อน เฉลยงองูรถต้องหยุดให้คนเดินเท้าผ่านไปก่อน เมื่อเกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บผู้ขับขี่ควรคำนึงถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรกกอไก่การเคลื่อนย้ายรถที่เกิดเหตุขอไข่การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บคอควายรอประกันภัยงองูรอพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เฉลยขอไข่ครับการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
สอบใบขับขี่ Channel